สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรกรรักบ้านเกิดฟาร์มครับ ข้าวอีหยังคือมีแต่ต้นหญ้าแท้น้อครับ ข้าวอีหยัง ข้าวอีหยัง วันนี้สิพามาเบิ่งครับ ข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์จากต่างประเทศเนาะครับ มันคือเป็นหญ้าหลายจังซี่ มันคือเป็นหญ้าหลายจังซี่ เป็นตาได้กินบ่ โอ้ย สุกแล้วก็มี ข้าวอีหยังนอ คือเป็นเม็ดปุ่มๆ นอ ข้าวอีหยังนอ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิเว้าย้อนความหลังให้ฟังครับ เป็นหยังหญ้ามันคือหลายจังซี่ สิมาขอแนะนำเนาะ บ่เป็นหยังครับ เฮาเฮ็ดไว้ถ้าเอาพันธุ์ซะก่อนครับ ไปเบิ่งหม่องมันงามบัดนี้ เหลียวขึ้นไปทางเทิงพุ้นครับพี่น้อง พู้นครับ เป็นได้ครับพี่น้อง เป็นก้อน เป็นก้อน เป็นก้อนบ่ครับ เป็นก้อน เป็นก้อนบ่ เป็นก้อนจังใด พามาเบิ่ง พามาชมไกลๆ นะพี่น้อง พุ้นน่ะกำลังก้มครับ โอ้ย ฮวง สั้นโพโลพีเด สั้นที่ดี แต่ละกอ แต่ละกอ พุ้นน่ะ แต่ละกอ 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 สิพามาเบิ่งไกลๆ พี่น้องว่ามันข้าวอีหยัง มันคือเป็นเม็ดป้อมๆ แต่ว่าก็ฮวงที่และแง่ที่ ข้าวอีหยังนอ กำลังสิสุกพี่น้อง เฉลยครับพี่น้อง เฉลย เฉลยว่า ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ เม็ดป้อมๆ นี่นะครับ แบบนี้ และแง่ที่ฮวงที่ครับพี่น้อง มีชื่อว่าข้าวญี่ปุ่นครับ สายพันธุ์ชื่อว่าโคฮิชิคาริครับพี่น้อง ข้าวญี่ปุ่นครับ ที่เขาเอามาเฮ็ดซูชิกันนี่แหละพี่น้อง ก็เลยว่าอันนี้ปลูกในประเทศไทยครับพี่น้อง ในพื้นที่ภาคอีสานครับ จังหวัดมหาสารคาม บ่ไกล บ่ไกล บ่ไกลบินตกครับพี่น้อง ปรากฏว่าได้ผลผลิตดีครับพี่น้อง พุ้นน่ะ หนาตึกเลยครับ หม่องหญ้าเกิดกะซ่างมัน สาเหตุหม่องหญ้าเกิดนี่คือหยังครับ หนึ่ง ผมบ่ใส่ยาฆ่าหญ้า บ่ใส่ยาคุมหญ้าครับ ใส่วิธีการหว่านปุ๋ยรองพื้น ข้าวเกิดขึ้นมา ข้าวได้กินปุ๋ยโลด แล้วกะใส่น้ำคุมเอาครับ หม่องนี้ก็คือน้ำมันขังบ่ขาดครับพี่น้อง พอมีน้ำพอได้ใส่อยู่ซั่นดอก พอน้ำขังบ่ขาด หญ้ามันเลยบ่ขึ้น แล้วกะหันน้ำขังบ่ขาด หม่องหั้นเป็นหยังคือหญ้าขึ้น มันมีเหตุและปัจจัยครับ เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้อง นี่ครับ อันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นครับ มีชื่อว่าโคฮิชิคาริครับพี่น้อง เป็นข้าวญี่ปุ่นแท้ๆ ครับ แท้ๆ เลยนะครับ ได้มาจากเพจเขาเจ้าครับ เขาเจ้าไปเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่น เขาเจ้าเลยนำสายพันธุ์ข้าวนี้เข้ามาปลูกในประเทศไทย มันคือราคาแพงแท้เด้ ก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งครับ ข้าวอันนี้อายุนี่ครับ ความสูงนะครับ เพราะว่าผมปลูกอยู่ข้างกันเนาะ กับข้าวเจ้ามิ่งขวัญนะครับ อายุส่ำกันเลยครับพี่น้อง ความสูง 110 เซนครับเฉลี่ยครับอายุเก็บเกี่ยวนับจากวันหว่านนะครับ110ถึง115วันคือกันครับพี่น้อง เป็นข้าว ผมสิว่ายังไงล่ะสิเป็นข้าวเจ้าก็อยู่ในสายพันธุ์ข้าวเจ้าเนาะเบิ่งลักษณะเม็ดมันห่วงใสคือกัน สิเป็นลักษณะคล้ายข้าวเจ้าอยู่แต่ว่าสิมีความเหนียวนุ่มครับเหนียวนุ่มนึบครับเพราะเขาสามารถปั้นได้ครับปั้นเฮ็ดซูชิได้นะครับกับข้าวสายพันธุ์นี้เนาะครับ ปลูก อัตราปลูกนี่ ปลูก อันนี้บ่ได้ออกตัวไปก่อนนะครับปลูกบ่ได้เฮ็ดนาแบบปานีตผมใส่วิธีการหว่าน นี่ครับ นี่แปลงนี้ก็คือผมใส่เมล็ดพันธุ์นี่ อยู่ทั้งหมด5 กิโลครับ5 กิโล5 กิโลเนาะ หม่องมันคุมน้ำขัง มันกับบ่เกิดครับหม่องได้บอดหม่องได้ก็ได้เนาะแต่ว่า คาดว่า สิได้บ่ต่ำก็5 ถึง 6 กระสอบอยู่พี่น้องเพราะว่า ฮวงมันดก ฮวงมันทีแห้งครับพี่น้อง และแง่จับที่คักสนับโอ้ยสะออนครับพี่น้องครับข้าวสายพันธุ์นี้ครับข้าวญี่ปุ่นที่มีชื่อว่าสายพันธุ์ว่าโคฮิชิคาริครับพี่น้องโอ้สะออน วันนี้สีมาเว้าย้อนหลังนะครับเท้าความครับว่าเป็นหยัง หม่องจังสั้นคือหญ้าขึ้นหลายแท้ ข้าวสายพันธุ์นี้ครับ เปลือกเขา ค่อนข้างที่จะแข็งครับแข็งก็ข้าวสายพันธุ์ไทยเฮาครับ แข็งแบบไหนแข็งครับ แข็ง อัตราการเกิดนี่ จากที่ผมเฮ็ดเนาะ ผมหว่านใส่วิธีหลักการหว่านนะครับเฮ็ดนาแบบง่ายๆเนาะ อันใดมันยากเขาบ่เฮ็ดนั่นล่ะ ครับ เขาใส่วิธีหลักการหว่าน เมื่อเขาหว่านปุ๊บนี่ อันใดน้ำขังบ่ขาด เขาสิเกิดได้ดีแต่ว่าอันใดพอเป็นขี้ตมไหมครับ หันเขา สายพันธุ์บ้านเฮานี่เป็นขี้ตมนี่เกิดดีครับพี่น้องเป็นเพราะขี้ตมนี่ หว่านไว้2 มื้อ เกิดนะครับมื้อที่3นี่เห็นเลยหน่อขาวเนาะ แต่ว่ากับข้าวสายพันธุ์นี่บ่แม่นครับ ข้าวสายพันธุ์นี่นี่หันหว่านแบบตมบ้านเฮานี่ บ่เกิดครับแห้งบ่เกิดเลย แต่ว่าเขาเนี่ยมักน้ำครับมักน้ำขังหงๆครับ หว่านไว้กาว่าอาทิตย์หนึ่งบกพอดีครับ หว่านไว้นะครับ หว่านไว้หันสิมาคืนเดียวบ่ได้เด้อครับพี่น้อง หันมาคืนเดียวเป้งน้ำออกบ่ค่อยเกิดครับเกิดบ่ทันกัน มาจาก2 คืนครับก็คือ ในงานนาเขาน้ำเต็มๆนี่แหละมาในงานนาเลยครับ2 คืน แล้วปล่อยน้ำออกครับ มา2 คืน แล้วปล่อยน้ำออก เขายังสิเกิดดีครับพี่น้องมองหันก็คือ ผมหว่านตม หม่องนี้มันน้ำขังมันคุมจักหน่อยนี่หม่องนี้มันคุมเพราะมันน้ำขังมันเลยเกิดดีครับหม่องหันมันพอเป็นตม บัดนี้กลายเป็นว่าเขาบ่เกิดเลยครับพี่น้อง บ่เกิดหมายความว่าไงบ่เกิดแต่ว่าบอดดิครับพี่น้องวันนี้ผมสูบน้ำใส่เขาได้อายุประมาณ 2-3 อาทิตย์หว่านปุ๋ยรอบแรกเนาะ 2-3 อาทิตย์พอหว่านปุ๋ยรอบแรกปุ๊บพอสูบน้ำใส่ปุ๊บ มื้อนั้น จะเกิดขึ้นมาบัดนี้พี่น้อง บ่บอดเด้ครับแต่ว่าเกิดหมดสุเม็ดสุในคือเก่าครับเกิดคือเก่าเกิดดีพร้อมเกิดสุใน บ่บอด เขาหมู่นึงเกิดไปแล้ว3 สัปดาห์เขาอันนึงอีก3 สัปดาห์หัวก็เกิดมันสิทันกันติครับพี่นี่ มันก็บ่ทัน เพราะหยัง เพราะว่ามันแห้งหน้ามันแห้งก่อนบัดนี้มันเกิดมา บัดนี้หญ้า มันก็เกิดพร้อมกันบัดนี้หญ้ามันก็เลยแหย่ก็เลยแซมก็เลยเบียดขึ้นแน่นขึ้นมันก็กลายเป็นว่าหญ้ากับเขาขึ้นพร้อมกันบัดนี้มันก็คือหมู่นี้บัดนี้หมู่นี้น้ำมันขังนะครับ มันคุมอยู่แล้ว ขังเนาะ มือที่สองมันยังแห้งจังซี่ มันก็เลยกลายเป็นว่าหญ้าขึ้นบ่ได้เขาขึ้นก่อน แต่ว่าเป็นเขาที่แตกกอดีครับพี่น้อง ฮวง ค่อนข้างที่สิยาวเนาะแต่ว่าเม็ดเมล็ดสิมีความป้อมสั่นป้อมสั่นจังไดครับเอานี่ให้เบิ่งชัดๆเนาะเมล็ดสิป้อมสั่นจังซี่ครับ ป้อมสั่นแบบนี้ครับนี่ ป้อมสั่น อ้วนนะครับเม็ดใหญ่นะครับอ้วนใหญ่ครับ ก็เรียกว่า เกษตรกรผู้ใดกำลังมองหานะครับนี่เขาอีกสายพันธุ์หนึ่งปลูกไว้กินไว้ขายก็ได้นะครับทางออนไลน์เนาะสำหรับสุขภาพเขาก็ว่าเป็นเขาที่หนึ่งนะครับของประเทศญี่ปุ่นเลยสำหรับเขาสายพันธุ์นี้มาปลูกในประเทศไทยกระทบหนาว3 เที่ยวแล้วครับพี่น้องก็ได้ผลผลิตดีครับบ่มีการชะงักบ่มีการใหญ่ซ่าบ่มีครับ สรุปแล้วว่า ครับแต่ว่าใบธง เพิ่นบอกว่าเขาใบธงเล็ก นี่จะให้ฮวงหน่อย แต่ว่าสำหรับเขาสายพันธุ์นี้ว่าแม่นครับ ใบธงน้อยครับ จ้อยๆหน่อยๆครับนี่ลีๆเลี้ยวๆนี่ ใบธงเล็กครับ แต่ว่า ให้รวงใหญ่ครับพี่น้องใบธงเล็กก็จริงแต่อันนี้จะให้รวงใหญ่ครับ พี่น้องเอาก็ฝากไว้กับเกษตรกรนะครับเด้อนะครับไปพิจารณา นะครับ รอบๆหน้ายังพอกันครับพี่น้องงานนี้ ข้าวหอมเกยชัยแน่นอนครับเกินเสือไปก่อนเดี๋ยวเสียให้เบิ้งกบภาพ ตอนมันเกิดพุ่นละว่ามันเป็นยังไงหอมเกยชัยนะครับผู้ใดคุณซื้อวะอันคุณหนาคุณตาคุณซื้อนะครับ ก็ยังว่ากันเพราะว่าผมได้มาจากทางเพจคุณกับแบ่งมาได้6 กิโลสิมาพอปลูกเนาะ ที่ผมถามหาสายพันธุ์เขาหลายๆนี่ เฮ็ดไว้หยัง ส่วนมากสิเฮ็ดเน้นเฮ็ดไว้กินครับผมเป็นคนมักเขา ที่บ่แข็ง แล้วก็บ่อ่อน มาก เป็นข้าวเม็ดร่วนค่อนข้างที่จะร่วน เนาะผมก็เลยสรรหาเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นคน เอาว่าไงก็ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนามาตั้งแต่ใดเนาะ เฮาเป็นเกษตรกรเอง เฮาก็อยากได้ข้าวที่สายพันธุ์ดีๆ เอาไปกินนะครับ เอาไปกินเองในครอบครัว เฮาบ่ใส่ยาฆ่าวัชพืช มันก็ดีกับสุขภาพเฮานะครับ เขาเจ้าเฮ็ดมาเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ เฮาไปซื้อเขากินก็ได้ แต่ว่าก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ สำหรับผู้ซื้อกินเด้อครับ อันนี้เฮาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้นะ ผู้บ่มีไร่มีนา เฮาก็จำเป็นต้องซื้อ ก็แลกด้วยเงินนะครับ เฮาก็ผู้ซื้อกินก็มีสิทธิ์เลือกครับพี่น้อง คนที่ซื้อมีสิทธิ์เลือก เฮาสิเลือกแบบใดขึ้นอยู่กับเฮา เงินของเฮาเองครับ อันนั้นก็ให้พี่น้องตัดสินใจเอาครับ คันคุณอยากซื้อสุขภาพมันก็ต้องแลกนะครับ โอเคครับ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ กับข้าวญี่ปุ่นครับ โคฮิชิคาริครับ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องครับ บ่เจ็บบ่จนนะครับ ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ